สวัสดีคร
สวัสดีครับ สัวัสดีครับอาจารย์
บสวัสดีจ้ะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องที่เรียกว่า คนธรรมดาจะไม่รู้
ทำไมอาจารย์เสียงยาเนี่ยครับ
ฮะ
ทำไมเสียงอย่างนั้นนะ
พูดให้ได้ดูบนดึกถึง
อ๋อ
แหม พูดก็ไม่พูดธรรมดามันก็ธรรมดาไง
แล้วครับแม่
พูดให้มันแลดูโอ้โห
โอ้โหนะดู
ขลังขลังเห็นไหม
ครับ
ไอ้ของอาจารย์จะมาแบบไหนวะเนี่ยวะ
โอ้
อัศจรรย์นะ
ครับ
อัศจรอหันกรันยอ
โอ้ผมก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนแล้วอาจารย์
ไอ้ บ้าแล้ว
แล้วครับ
แม่มันต้องไปทำเหมือนกันทำไมล่ะแม่ คือเราจะมาคุยกันเรื่องที่ว่า จะว่าเล่นลับก็ไม่ใช่เล่นลับ
ครับ
เราจะว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ใช่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
มันเป็นสิ่งที่ พระพุทธเจ้าค้นพบ
เดี๋ยวครับ
ตรัสรู้
อืม
และพระพุทธเจ้าก็เอามาสอนเราให้รู้จัก ทำดี
ครับ
ทำดีได้ดี
ครับ
ทำชั่วได้ชั่ว
อืม
เห็นไหม
ครับ
ฉะนั้นอยากจะไปสวรรค์ต้องทำดี
อืม
เห็นไหม
ครับ
แล้วนี่คนรุ่นใหม่ไม่เชื่อดิ
แล้วครับ
รุ่นคุณเชื่อไหม
ไม่ผมจ่ายสดครับผมไม่ค่อยเชื่อ
เออเหรอ
ครับ
อ๋อคุณไม่เชื่อ
ไม่อยากเป็นหนี้
คุณใจสดเลยเหรอ
จ่ายสด
ตบหน้าสักทีดีไหม ผมพูดเรื่อง
<laughs>
พระพุทธเจ้านี่มันคุณจะมาซื้อขายอะไรกันนักหนา
อ๋อแล้วครับ อ๋อ โถ
แม่จริงๆอะนะ
แหมผมมันป่วย
พวกไหน
มุกคาเฟ่ด้วย
เอาพวกคาเฟ่อะ คาเฟ่หมดไปแล้วไม่มี
หมดไปแล้วนะครับผมเห็นเปิดตาม
เจ๊งไปแล้วปิดไปแล้ว
จังหวัดเปิดเยอะนะอาจารย์
ไม่รู้กรุงเทพหมดแล้ว
คาเฟ่ครับพวกขายตามวิวทิวทัศน์อาหาร
คาเฟ่อะไร
นั่งชมวิวเขาเรียกคาเฟ่ครับ
คาเฟ่อะไร ต่างจังหวัดคาเฟ่อะไร
ก็ตามเนี่ยครับตาม จังหวัดน่านท่องเที่ยวอ่ะเขาเรียกคาเฟ่นะครับ
เออเป็นไง คาเฟ่อะไร
มีน้ำมีอาหารขายมีวิวให้เราชม
แค่เนี้ย
เนี่ยเขาเรียกว่าคาเฟ่
ไม่ใช่คุณไปดูคุณอยู่แถวเพชรบุรีตัดใหม่ใช่ไหม
ครับ
คุณรู้จักไอ้ไหม คาเฟ่เขาไงบุญเลี้ยงไหม
อ๋อรู้ครับแหม
เขามีอะไรบ้างเขามีอะไรบ้าง
ก็มีตลกมีกิน
มีนั่งดิ้งมีอะไรมีผู้หญิงอะไรเงี้ยไหม
นั่ง ผู้หญิงไม่ได้มีอาจารย์ เพราะว่าเขามานั่งกินเพื่อจะดูตลกกัน
ไม่มี เหรอ
ครับ
แล้วต่างจังหวัดที่บอกคุณมีคาเฟ่มีไหม
ก็คาเฟ่คือ
มีตลกไหม
เดี๋ยวเอาเนี่ยครับก็มีครับ
มีตลก
มี
ไอ้ที่คุณพูดมาทั้งหมดเลยนะ
ครับ
ผมวิเคราะห์ดูนะไม่ต้องผูกดวงดูนะ
ครับ
ดูตามอาการนะ
อ๋อครับ
แสดงว่าตอนนี้คุณไม่เคยได้อยู่กับเมีย
แล้วครับ
เมียไม่ได้อยู่บ้าน
โอ้ แล้วครับ
คุณเลยคลั่งอ่ะ
คลั่งเลยครับ
โอ้ยคิด
โอ้โห
คิดมุนคิดนี่ไปใหญ่เลย
อืม
ใช่ป่ะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นมั้งอาจารย์
เรื่อยมาคุยเรื่องวิญญาณ
โอเคครับ
ไอ้คนรุ่นคนที่มาบอกไม่เคยเชื่อว่ามีวิญญาณไหมเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนทุกวันนี้คนรุ่นใหม่เนี่ยผมมองดูนะ
ครับ ครับ
ทำไมมันทำชั่วเยอะอย่าง
อืม
มันบอกว่าบาปกรรมบุรีนรกบุรีไม่มี
ไม่มี
มันเลยทำทุกอย่างใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ฆ่าพ่อฆ่าแม่มั่งฆ่าเมียมั่งฆ่าลูกมั่งเห็นไหม
อืม
มันเหลือเกินอะโหดเหลือเกินอะ
ครับ
เพราะไม่มีฮิริโอตัปปะ
ครับ
ว่าเขาบอกว่าไม่มีวิญญาณไม่มีอ้าวแล้วไอ้วิญญาณที่มันอยู่ในหัวสมองเนี่ยก็ไม่ใช่ มีแค่จิตอยู่ในหัวสมองเพราะว่าเวลาเราตายแล้วนะเขาบอกว่าเผาหมด สมองจิตวิญญาณไม่มีตายหมด เนี่ยแสดงพวกนี้มันถือว่าพวกบาป
ครับ
พวกมารมาเกิด แล้วตอนนี้มารเยอะมาก เพราะว่าเรามองดูแล้วนะ คนสมัยนี้นี่มันไม่ได้ท้องที่บ้านเลยนะ
แล้วครับ
มันท้องนอกบ้าน
โอ้โห
ท้องตามท้องหญ้าท้องรกท้องในป่าเนี่ย ตามไปพวกนี้เขาเรียกอะไรนะ โรงแรมเลยนะ
ลูกไหนมันรูดเหรอ
นั่นแหละ
อ๋อ
พวกมันอาวิเรียกอาโคจรอ่ะ
ครับ
นั่นแหละมันจะเป็นอย่างนั้น ผมจะบอกให้คุณฟังนี่นะ
ครับ
จากที่ผมศึกษาและค้นคว้านี่นะ วิญญาณเนี่ยมันมีจริง
อืม
วิญญาณมันคือธรรมชาติ
ครับ
จิตวิญญาณเนี่ยมาจากธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นตัวสร้าง ผมวิเคราะห์หมดเลยนะจากกาแล็กซี่ลงมาสุริยะจักรวาลมาโลกนะ
ครับ
โอ้โหมันเรื่องที่มันคาดไม่ถึงนะ
เดี๋ยวครับ เชิญครับ
ผมก็เลยว่าเอ๊ะทำไมจีนเขาทำแซกีนะ
ครับ
เราหลายประเทศทำแซกีหมดสิงคโปร์ไต้หวันฮ่องกงกันนะ
ครับ
เฮ้ยเราก็ว่ามันต้องค้นคว้า
แล้วครับ
เชื่อไหมไม่เชื่อที่จะพาไป
โอเคครับ